กาลครั้งหนึ่ง น้ำ ดิน ผืนฟ้า ป่า เขา ประกอบเข้าหมุนเวียนเปลี่ยนผ่าน พึ่งพา ก่อเกิดผู้คน บ้านเมือง หลอมรวมวิญญา สร้างสรรค์ งดงาม
ในหลวงเนี่ยเข้าใจความเป็นธรรมชาติ เข้าใจในความเป็นธรรมะ ที่จริงแล้วธรรมะกับธรรมชาติคือตัวเดียวกัน
ท่านมองเห็นไอ้สิ่งที่มันเกิดแล้วมันดับฮะ ในหลวงท่านให้เรื่องของการตั้งอยู่เนี่ยคือเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ให้นานที่สุด ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก่อนที่มันจะดับไป งานของผมเนี่ยเป็นรูปทรงของวงกลมที่เป็นสังสารวัฏเรื่องของการเกิดแล้วก็ดับ เกิด แล้วก็ดับ ครับเริ่มต้นเนี่ยผมต้องรับผิดชอบทำงานให้เกาะสมุยนะครับ และทีนี้เนี่ยทางเกาะสมุยก็จะมีเรื่องของระเบียบราชการเรื่องของส่วนราชการที่เชื่อมโยงหลายส่วนแล้วเราไม่สามารถที่จะควบคุมเรื่อง เวลาให้มัน on time ได้ทางหัวเรือใหญ่เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะลองย้ายแล้วก็ ปรึกษาผมว่า ผมมี ความคิดยังไง ความคิดอันแรกผมก็คือสำนึกรักบ้านเกิด กลับมาบ้าน
อาจารย์เจงก็โทรมาว่า ขอใช้สถานที่ได้ไหม ก็บอกว่าเมื่อไหร่ครับพรุ่งนี้ <laughs> โอเคมาเลย การตัดสินใจเนี่ยต้องเด็ดขาดว่าจะทำหรือไม่ทำถ้าทำก็ต้องเสร็จ ทำทุกวิถีทาง
วันแรกผมมาถึงเนี่ยเราก็มารังวัดพื้นที่ก่อน ก็มีข้อถกเถียงกันเยอะเหมือนกันว่า จะใหญ่จะเล็กเงี้ยถ้าใหญ่ก็ตื้นหน่อยแล้วถ้าเกิดจะเล็กก็ลึกหน่อย พอลึกไปลึกมามีปัญหา คือวอลลุ่มจากที่จะใช้รถประมาณสัก5 คันแล้วเครน2 คันตักภายใน2 วันเสร็จ มาวันแรก ลงมือมันสดมากเลยจ้วงชวบชวบชวบเนี่ยมัน เหมือนจะเสร็จ พอวันที่2จ้วงเหมือนกันลักษณะเหมือนกันเท่ากันหมดแต่ปรากฏว่ามันแรงงานมันหายไป เพราะขนาดที่มันเราคิดว่าเล็กแล้วมันยังใหญ่อยู่ ถือได้ว่าเราขุดคุยเอานิทาน ที่เป็นตำนานของแผ่นดินจากในหลวงเนี่ยขึ้นมาให้คนได้รู้อีกครั้งหนึ่งว่าจากภูเขาที่เป็นลูกรังเนี่ยมันกลายเป็นอะไรจาก แนวพระดำริเกี่ยวกับการชลประทานของในหลวง เราต้องแต่งหน้าดินให้มันเกิดเป็นรูปวงกลม เป็นแลนด์มาร์คที่จะมองได้เห็นจาก Google อย่างเงี้ยฮะ นิทานแผ่นดินของเราเนี่ยนอกจาก land art ที่ใช้แผ่นดินจริงๆแล้วเรายังใช้ผู้ที่อยู่บนแผ่นดินนี้เข้ามาร่วมด้วยเน้นไปเรื่องของจิตของคนที่อยู่ตรงเนี้ย เพราะถ้าเกิด land art ตรงนี้เกิดไม่มีคน มันก็ไม่มีความหมาย ตุงมงคลทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นธงเป็นสัญลักษณ์บอกเหตุว่าเราจะทำอะไรเป็นความงามที่เห็นได้ชัดและง่ายๆเราก็เลยช่วยกันทำ ผมชื่อธงชัย มันแปลว่า ตุง
ในคัมภีร์ของล้านนาโบราณเนี่ยนะครับคำว่าตุงนี่คือธงของภาคกลาง ถ้าเป็นภาษา ที่จริงแล้วก็มันก็จะได้มาจากอินเดียเนาะเพื่อจะฮ้องว่าปตากะหรือว่าปตาก นะครับก็คือผืนผ้าที่มันลักษณะที่ห้อยลงมาจากบนลงล่าง
ยาวเนาะ 9 หลา 9 หลา แล้วต้องทำทั้งหมดกี่
84 ผืน
เราต้องการให้ชาวบ้านให้ช่างศิลป์สลา พื้นเมืองเนี่ยได้ร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ84 พรรษาของในหลวงด้วย
มีพ่อหมอแม่หมอนะครับมีพิธีกรรมต่างๆในน้ำมีปลาในนามีข้าวต่อไปนี้เดี๋ยวก็จะเริ่มมีศัตรูมาลุกลาม
ตุงที่นี้ถือว่าเป็นตุงโจกนำใจสลีนำใจนะครับถือว่าเป็นการร่วมของสลาล้านนานะครับซึ่งว่าสลาล้านนาแต่ละบุคคลเนี่ยมีวิถีชีวิตการทำงานของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไปแต่ละคนก็ทำงานแต่ละช่างเอามารวมกันถือว่าเป็นสิ่งเดียวกัน นะครับแบบมีการแตกกระยาแล้วก็มีวันสิ้นสุด infinity อะไรอย่างเงี้ยครับคนที่มากันนี่อายุรวมนี่เป็นปันละประเดี๋ยวนะ มันคลาสสิกอยู่ที่นี่นะครับเนี่ย
น่าเชื่อผมเหรอ เชื่อผมเหรอ ฮะ6 เมตร 6 เมตร เตรียมห่วงนะตะกี้ได้เท่าไหร่นะ 4.28 ใช่ไหม
น้ำตรงนี้มาจากไหนยังไง
น้ำนี่มาจากเขื่อนแม่ออนครับ สมัยก่อนเนี่ย มันมีแม่น้ำอย่างเดียวเวลาหน้าฝนเนี่ย ฝนก็ตกหนักน้ำก็ท่วมพอหมดหน้าฝนปุ๊บน้ำก็แห้งแล้งทันที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านพระราชทานเรื่องโครงการดินและน้ำมาตอนหลังเนี่ยก็เริ่มมีการสร้างเขื่อน หรือว่าอ่างเก็บน้ำขึ้นมาที่นี้ก็จะมีเขื่อนแม่ออนซึ่งสามารถที่จะใช้น้ำได้ตลอดทั้งปีไม่ว่าจะ ที่ที่เราอยู่เนี่ยถือว่าเป็นที่สูงแต่ว่าน้ำก็ยังขึ้นมาถึง
วันนี้เป็นวันที่ 4 ที่เราได้เริ่มทำงานนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราจะทำ landscape โดยเครื่องจักรเนี่ย2 วันทำไปทำมาเนี่ยมันมีปัญหาคือว่า เรากะจะขุด อ่างเก็บน้ำปุ๊บเรามาเจอสายน้ำเก่าใต้ดิน ซึ่งเต็มไปด้วยทรายเงี้ยน้ำมันก็เก็บไม่อยู่ เราต้องกลบต้องถมเนี่ยมันก็เลยล่าช้าขึ้นมาครับผม
ของจานเนี่ยตอนนี้มันได้กลายเป็น พิธีบวงสรวงศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว
ไม่ทัน
ใช่ใช่ใช่เพราะตุงมันเป็นเรื่องของเครื่องสักการะส่วนหนึ่ง
ตอนนี้ใช่ ผมก็แบบ
ในเราสักการะในหลวงเราสักการะ
ครับ
แนวพระราชดำริที่ท่านให้ไว้
ครับ เดี๋ยวเราจะมีกระถางไฟ8ทิศครับ เอากันให้ขนลุกกันไปข้างหนึ่ง
มันต้องปรับ เจออะไรเราต้องปรับให้มันสมบูรณ์ให้ได้ไม่เจอเราเอ๊ะเราคุยแข็งเอาแบบนี้ มันไปไม่ได้ ผมตั้งใจมากเลยว่าจะทำแบบนั้นแบบนี้แต่ผมก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่มีการทำงานแล้วก็เราตึง เราไป บังคับธรรมชาติมาก ถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะสู้ เราสู้ไม่ได้เราตัวเล็กนิดเดียวธรรมชาติยิ่งใหญ่กว่าเรามาก พื้นแผ่นดินที่เราเห็นอยู่เรานึกว่าจะควบคุมได้เราควบคุมเขาไม่ได้ฮะ ผมฝันว่างานชิ้นนี้น้ำจะต้องเต็มตอนที่มีการ เผยแพร่ ตอนนี้มันเต็มไม่ได้ถามว่าเราจะยอมรับไหม ถึงแม้ว่าวันนี้7วันเนี้ยที่เราจะต้องจบงานเนี่ยมันจะไม่เป็นไปตามที่ฝันเอาไว้แต่ผมว่าความฝันคนเรามันไม่ได้ข้ามคืนนะ
ความสมบูรณ์แบบตรงนี้ต้องอาศัยระยะเวลาหญ้าเนี่ยจะให้มันเขียวเนี่ย มันก็อาจจะใช้เวลาอีกครึ่งเดือน โดยการที่เราต้องเอาปุ๋ยใช่ไหมปุ๋ยมาหว่านแล้วฝนตกลงมาหญ้ามันถึงจะขึ้นน้ำจะเต็มก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณ15วัน เพราะว่าอ่างเก็บน้ำตรงนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วสิ่งที่เราเจอปัญหาก็คือพื้นที่มันเป็นทราย ก็เราก็ต้องตามแก้ไขปัญหาต่อไป
ตอนแรกนะฮะตอนแรกเราได้ track ของกีตาร์มาทุกภาคจะต้องใช้ track นี้เป็นตัวนำนะครับ เราเปลี่ยนกลิ่นใหม่ดีกว่าให้เป็นเปียโนนำ ผมพยายามที่จะสร้างความรู้สึกของเปียโนเนี่ยให้ใกล้เคียงกับกลิ่นของกีตาร์ที่ track กีตาร์ที่ได้มาครั้งแรกให้มากที่สุดนะครับ โจทย์ที่2ก็คือเราจะต้องใช้เครื่องดนตรีพื้นเมืองเป็นหลักให้เยอะที่สุดนะครับ ก็ เราก็ได้มือดีของเชียงใหม่นะครับก็คือครูแอดพานุทัศน์เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือมากมาย
เพลงนี้นิทานแผ่นดินนี่คือเพลงที่เล่าเรื่องราว ครับเล่าเรื่องราวเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ต้องมีดนตรี สอดประสานเข้าไปเพื่อสร้างอารมณ์
เราคิดถึง กลอง เต่งทิ้งเต่งทิ้งกลองเต่งทิ้งนะฮะแล้วก็จะมี พินเปี๊ยะใช่ไหม มีสล้อมีซึงพวกคล้องพวกอะไรคือผมพยายามคิดเครื่องหลักออกมาก่อนแล้วก็วางแผนกับตัวเองว่าแต่ละอย่างแต่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยควรจะอยู่ตรงไหนถึงจะเหมาะสมดี เนี่ยอันนี้คือ หลักๆที่ครูแอดใส่เลยจริง กลองที่เขามาอัดใหญ่มากวันนั้นเรา miking กันค่อนข้างยากมากเลย
สองคนนี่ต้องรวมความคิดให้เป็น คนเดียวให้ได้ต้องลงเอยกันจนได้นะ ครับเพราะฉะนั้นงานชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่เสร็จออกมาแล้วมีความภาคภูมิใจขึ้นเป็นทวีคูณ
มันได้เกินความคิดผมเยอะมากจาก บุคคลผู้นี้ โจทย์หลักของเราที่จะต้องร้องนำก็คือน้าแอดสุนทรี ดังนั้น มันเลยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคีย์ที่ต้องใช้นะก็เลยต้องปรับใหม่ทั้งหมด เพราะนั้นอัด demo กัน4ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงเจ้า
ผมก็เป็นห่วงเพราะว่าอัดเฉพาะอัด demo 4ชั่วโมงก็เห็นว่าน้าแอดเหนื่อยมาก ก็ผมก็เอ๊ะผม
เคี่ยวไปไหม
<laughs> ผมก็รู้สึกดีใจที่น้าแอดบอกว่าดีน้าแอดชอบแบบนี้นะครับน้าแอดชอบแบบนี้
เปิดทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ demo ให้ซึม นอนก็ต้องฟังอะฮะเพราะว่าเพลงไม่ง่าย ทั้ง คำร้อง ทำนอง ร้อยชนเผ่าเกี่ยวดองพ้องคน ถือกำเนิดอยู่รวมรวมปน มีบ้านเมืองน้ำนาข้าวปลามากล้น ร้อยพันปีผ่านมีทั้งดีและร้าย กี่สมัยบ้านเมืองก็ยังตั้งอยู่
ได้มารู้ว่าอุ๊ยตายแล้วเราต้องไปร้องก็เริ่มเครียดขึ้นมาแต่ใน ท่อนที่ต้องร้องเนี่ยบังเอิญว่ามันเป็นท่อนพิเศษมันก็จะต่างจาก ในส่วนของที่คุณแม่ร้องค่อนข้างนิดนึง
องคิดว่าตัวเพลงเลยนะคะคือเมโลดี้อย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นเมโลดี้ที่ไม่ใช่เหมือนเพลงไทยสากลทั่วไปไม่ใช่ว่าร้องต้นจนจบแล้วก็ร้องไปเลยคือยากที่คำมันก็ยากแล้วค่ะเอิงว่าเพราะว่าเวลาเราพูดกันเราจะไม่ใช้คำพวกนี้แล้วก็พอเอามาใส่ทำนองใส่เนื้อร้องแล้วก็ต้องมีความรู้สึกเข้าไปอีกเงี้ยค่ะ
มหาราชากี่องค์ที่
คือฟังเนื้อหาของเพลงแล้วรู้สึกว่าเรามีพลังขึ้นมาทันทีในการที่จะมาร่วมในโปรเจกต์นี้ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ มาถึงห้องอัดก็โชคดีนะ <laughs> มีลานากับน้องเอิงร้องไว้ก่อนแล้วอะไรเงี้ยเราก็อุ้ยแต่ละทุกคนร้องไว้ดีมากแล้วก็ต้องแบบพยายามให้เต็มที่ก็เต็มที่ที่สุดแล้วนะคะกับโครงการนี้กับงานชิ้นนี้ค่ะ
เชียงใหม่เนี่ย เชิดชู แม่ แม่น้ำทุกอย่างทุกอย่างเป็นแม่หมดแม่ริมแม่แตงสถานที่เนี่ยแม่ปิงแม่วังแม่ยมแม่นะคือขึ้นต้นว่าแม่ ลงตัวตรงนี้ตรงที่ว่าเราเป็นผู้หญิงและเรารวมพลังกันเพื่อพ่อของแผ่นดิน
เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยแสดงงานแล้วก็มีคนมาเปิดงานมีร่วมเปิดแสดงความยินดีนะผมประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งแล้วก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งมายินดีด้วยแต่พอมาทำงานแบบนี้เนี่ยแล้วก็มีคน มาร่วม มีศิลปะวัฒนธรรมมาเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยผมว่า เป็นเรื่องดีซึ่งผมยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้จริงๆแบบนี้
เราก็มีปัญหาทุกที่แต่ละที่ก็มีปัญหาต่างกันออกไป นะ ที่นี่ อาจจะ มีปัญหาเรื่อง ฝนฟ้าอากาศนิดหน่อย แต่คนเนี่ยโอ้โหแบบว่า ความช่วยเหลือจะมีอยู่เต็มไปหมด แล้วก็แต่ละคนก็แบบว่าเป็นศิลปินนะเขามีจิตใจที่แบบว่า ดีงามอ่ะ
ที่ศิลปินทุกคนมาในวันนี้เพราะว่า หนึ่งก็เป็นงานที่เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย ทุกคนถึงได้มากัน
ในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับความยิ่งใหญ่ในใจของไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสลาหรือกลุ่มศิลปินเนาะหรือว่ากลุ่มชาวบ้านประชาชนต่างๆเนี่ยศูนย์รวมใจของเราก็คือในหลวง
คือถ้าสมมติมีเรื่องมีอย่าง ขึ้นมาเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสามารถเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแก่ทุกคนได้
พระองค์ไม่เคยพูดว่าพระองค์รักประชาชนของพระองค์ท่านมากแค่ไหนแต่จากการกระทำจากสิ่งงานที่พระองค์ท่านได้วางปูพื้นไว้ให้ เรารู้สึกกันได้ดีโดยที่ไม่ต้องพูดก็ได้ ครั้งโบราณเนิ่นนานแสนนานบนดินแดนแคว้นไทยกว้างไกลสุดสายตา แผ่นดินทองแห่งบูรพา ร้อยชนเผ่าเกี่ยวดองพ้องคน ถือกำเนิดอยู่รวมร่วมปน มีบ้านเมืองน้ำนาข้าวปลามากล้น สร้างก่อฟ้าก่อแสงเฮืองเมืองเบื้องบน พี่ก่อบ้านป่าพาผู้คลองท้องทาน ผู้แก่เจ้ากู หีดคองคลองงาน แม่ใหญ่หมอปอกวานปกบ้านคุ้ม ร้อยพันปีผ่านมีทั้งดีและร้าย กี่สมัยบ้านเมืองก็ยังตั้งอยู่ มหาราชากี่องค์ที่ทรงอุ้มชู เป็นนิทานตำนานมาสู่ ดินแดนไทยแห่งนี้ที่ยังห่มเย็น ป่ออยู่หัวผู้วางตนอยู่เคียงดิน ทุกลมหายใจคือคนไทยทุก คน ห่วมสุขทุกข์และภัยบ่ลืมมวลชน พระคือฟ้ามาโปรดคือพลัง แผ่นดิน
คืองานเนี่ยหลายๆชิ้นอาจจะอยู่ บนพื้นดินผมก็อยากทำเป็นผืนน้ำเพราะว่ามันมีการเคลื่อนที่มันมีสเปซที่มันเปิดดึงเอาเรื่องของรูปทรงของกังหันชัยพัฒนาเนี่ยมาเป็นต้นคิด
ลมก็มาแล้วก็ มีใครถ้าคุณถอนสมอแล้ว
หลักที่เราปักล็อกตัวงานเอาไว้เนี่ยฮะพอมันไม่มีปั๊บเนี่ยลมมันก็ตีเดี๋ยวพี่แดงซ่อมตรงหัวให้นะ มันหักไปแล้ว
หัวไปอีกนิดครับหัวทางขวานิด ดูที่สูบลมแพยางหน่อย แต่ไอ้เตาะเตาะเนี่ยไม่ต้องตี